เข้าเรื่องเลยนะคะ ตอนนี้เนาะจากข่าวที่กำลังออกมากระแสข่าวตอนนี้ค่ะ
ครับ
ก็เห็นข่าวนะคะ
ข่าวของพี่เป๊กผลิตโชคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เห็นข่าวครั้งแรกก็รู้สึกตกใจมากครับแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห เดี๋ยวนี้ โลกเราแบบน่ากลัวขึ้นทุกวันทุกวันเนาะคนไม่รู้ว่าไปเจอปัญหาอะไรและอยู่ดีๆก็ ทำให้แบบศิลปินมาต้องมาเจ็บตัวต้องมารับเคราะห์อะไรเงี้ยครับและรู้สึกว่าความปลอดภัยมันเป็นสิ่งสำคัญเนาะบางครั้งเราอาจจะระมัดระวังตัวแล้วแต่บางเหตุการณ์อ่ะมันเกินคาด
ค่ะ อืม
มันเกินความเป็นจริงที่ว่าอยู่ดีๆมันจะเกิดขึ้นกับเราเหรออะไรเงี้ยครับนะครับแบงก์ก็ส่งกำลังใจให้กับพี่เป๊กนะครับก็ขอให้รีบรักษาตัวนะครับ
อืม ค่ะในฐานะที่เราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งเหมือนกันนะคะแบงค์เรามองถึงเรื่องนี้ยังไงบ้างในมุมมองของเรา
ก็ แบงก์ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ความปลอดภัยของศิลปินในทุกๆงานเลยครับบางครั้งเราก็อาจจะระวังตัวแล้วและอาจจะมี คอยดูแลรักษาความปลอดภัยแล้วแต่มันอาจจะต้องเข้มงวดมากขึ้น ใช่ ในเรื่องของตามงานต่างๆแน่นอนครับมีคนคอยดูแลมีการ์ดคอยดูแลอยู่แล้วแต่การใช้ชีวิตประจำวันนะครับแปลว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้องรีบเร่งหา ทางแก้ไข หาวิธีที่ เราจะเซฟ ตัวเราเองได้มากที่สุดครับ
ค่ะแสดงว่าต่อจากนี้แบบเราจะมี จากหลังจากเห็นข่าวอะไรเงี้ยเราจะมีมาตรการในการ
ครับ
save ตัวเองมากขึ้นไหมคะหรือว่าเรา save ตัวเองดีมากๆอยู่แล้ว
คือแน่นอนนะครับเราเป็นศิลปินครับเราเป็นคนของประชาชนเราอยู่ในที่แจ้ง เราไม่รู้อยู่แล้วว่าใครหวังดีหรือไม่หวังดี
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดครับเวลาเดินทางไปไหนไปทำธุระส่วนตัวพยายามอย่าไปคนเดียวและคิดว่าตรงนี้น่าจะช่วย ได้ขึ้นมาบ้างครับ
อย่างตัวแบงค์เองเคยประสบปัญหาแบบอะไรแบบนี้ไหมครับแบบว่าการปะทะกันหรือแบบบนท้องถนนเราเป็นคนแบบใจเย็นนะครับ
ก็มีนะครับมีเพราะว่าการขับขี่บนท้องถนนนะครับบางคนไม่ได้แบบเคารพกฎจราจรเนาะมันก็จะมีแบบมีปากมีเสียงมีความแบบ เฮ้ย ยั่วกันไปยั่วกันมามันก็จะเป็นบ่อเกิดของปัญหาบนท้องถนนมันก็จะมีเนี่ยนำไปสู่การทะเลาะวิวาทซึ่งถ้าหากว่าทุกคนเคารพ กฎจราจรบนท้องถนนแบงค์คิดว่าปัญหาตรงนี้มันน่าจะหมดไป
อืม
ใช่ครับ
เนาะอ่ะโอเคเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะพี่
ประมาณนี้
ขอบคุณครับ
แบงค์อินเสิร์ต <laughs>